เรารวมกันก่อตั้งสหกรณ์
ครับสวัสดีครับก็ในวันนี้นะครับของสหกรณ์การเกษตรนครไทย จำกัดนะครับในผมในฐานะที่เป็น ประธานก็ได้ออกมาเยี่ยมเยียนสวน หมากนะครับที่จังหวัดพิจิตรซึ่งสหกรณ์เรามีโครงการที่จะทำเป็นโครงการส่งเสริมอาชีพนะครับก็วันนี้เดินทางมากับ มีผู้จัดการนะครับแล้วก็มีรองประธานแล้วก็เลขานุการที่มาในวันนี้นะครับก็ในส่วนนี้เราจะให้พบกับเจ้าของสวนหมากนะครับก็จะเป็นแนวทางหนึ่งว่าจะให้พบว่าแนวทางที่เราสามารถที่จะส่งหมากนะครับให้ปลูกยังไงแล้วก็จุดประสงค์ยังไงครับเรียนเชิญท่านอาจารย์เจริญครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธาน
ครับผม
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ก็มาอยู่ที่สวนหมากโกอินเตอร์ของสวนเกษตรแม่โจ้ท่าคอย ซึ่งที่นี่อยู่จังหวัดพิจิตรอยู่อำเภอเมืองครับ ที่นี้ที่ผมปลูกหมากเนี่ยเพราะว่าผมได้ไปพบกับ คนที่รับซื้อหมากแล้วส่งออกคือคือส่งหมากเนี่ยเขาจะส่งรับซื้อส่งไปเวียดนาม ทีนี้มันแปลกกว่า ที่เราเคยผ่านมานะ ที่คนแก่กินหมากแห้งหมากต้องผ่าเม็ด อันนี้ไม่ใช่เลย เขาซื้อทั้งเป็นผลดิบ ปีนมาจากลำต้นปุ๊บรีบเอาเข้าตู้คอนเทนเนอร์ทันทีเลยอย่างเงี้ย แล้วน้ำหนักมันก็หนักดีมากเลย วันที่ผมไปวันที่ผมไปไปไปดูในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มันกิโลละตั้งห้าสิบหกบาทอะชั่งทั้งทลายเนี่ย ผมก็เลยมีรู้สึกว่า เอ๊ะมันมันหมากนี่มันมันเป็นยังไงอะไรยังไง พอพอสอบถามเขาก็บอกมันก็เป็นหมากเหมือนบ้านเราเนี่ย แต่ว่ามันเป็นหมากที่สายพันธุ์มาจากต่างประเทศ เพราะว่าผู้บริโภคก็คือปลายทางก็คือว่าพอเอาไปส่งที่เวียดนาม เวียดนามจะไปอบแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วเขาก็ไปขายที่จีน จีนเขาก็จะเอาลูกแห้งๆนะมาผ่าครึ่ง เอาเม็ด ในเนี่ยไปขายให้โรงงานยาสีฟันเปลือกเปลือกเนี่ยเอาไปทำเป็นขนมเป็นขนมสเต็ก snack เอามิ้นท์เอา ช็อกโกแลตเอา อ่า คล้ายๆกาแฟใส่ก็กลายเป็นแต่ละรสแต่รสชาติราคาแพงด้วยนะซองตั้ง ตอนเวลาเนี้ยซองตั้งสามร้อยแปดสิบซองตั้งหกร้อยแปดสิบซองหนึ่งมีใช้หมากแค่สี่ลูกเองก็คิดว่าโอ้อย่างนี้ถ้ามันเป็นพืชอุตสาหกรรมเนี่ยมันน่าปลูกก็เลยมาก็เลยมาศึกษาว่าเฮ้ยพอศึกษาแล้ว มันยิ่งไม่มีต้องใช้ยาฆ่าแมลงมันไม่ต้อง อะไรมากแค่มีน้ำให้มัน บ้างนะถ้ามันขาดแคลนแล้วมีปุ๋ยแล้วมันตอบสนองปุ๋ยได้ด้วยผมก็เลยมาซื้อที่นี่ ทำจากนาเนี่ยเอานาเนี่ยแปลงสภาพ จากที่เขาทำนาเนี่ย พอเลิกทำนาก็ขุดเป็นแปลงเป็นแปลงแล้วก็เอาหมากปลูก ผมปลูกมาได้ เก้าเดือนเวลาเนี้ยหมากผมก็เริ่มโตเป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับ
ก็ในระยะปลูกเนี่ยที่เราใช้เนี่ยใช้ระยะเวลาใช้ระยะปลูกระหว่างต้นอ่ะ ไร่ละกี่ กี่ต้นละระยะห่างระหว่างต้นนะครับ
คือระยะห่างเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคืองานวิจัยก็บอกว่าสองเมตรคูณสองเมตร ทีนี้เราหลับตานึกว่าหมากเนี่ยมันก็เหมือนคนกลางกลางแขนเนี่ยเนาะ
ครับ
ความกว้างของใบก็ประมาณนี้แหละหมดข้อแขนถ้าคนกลางแขนต่อกันนี่ก็เท่ากับสี่เมตรเพราะนั้นสี่เมตรคูณสี่เมตรก็คือว่าก็เป็นไปได้แล้วก็ไปดูไงหลายๆที่ก็เริ่มจากสี่เมตรคูณสี่เมตรแต่บางที่เขาอยาก มีเอ่ออยากจะได้ห่างกว่านั้นเพราะว่าสมมติว่าเอารถเข้าไปปฏิบัติงานง่าย ก็อาจจะเป็นสามเมตรคูณสองเมตรครึ่งนะฮะอันนี้ระยะเริ่มแรกผมก็ที่นี่ผมก็ลอง ทดลองดูทุกอย่างสามเมตรคูณสองเมตรครึ่งเนี่ย ระหว่างแถวเนี่ยผมใช้สองเมตรครึ่ง ระหว่างต้นต่อหนึ่งจากต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองเนี่ยก็สามเมตรสามเมตรสามเมตรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาบอกว่าถ้าสามเมตร คูณสองเมตรครึ่งเนี่ยเราลองวัดทะแยงมุมมาเนี่ยมันจะได้เท่ากับสามคูณสาม
แล้วตอนปลูกเนี่ยครับเนี่ยก็มีระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวหลังจากปลูกนะกี่ปีครับถึงจะเก็บผลผลิตได้
อ่ามันเหมือนมะพร้าวน้ำหอม ประมาณสองปีเออสามปีนะฮะสามปีหรือว่าถ้าเราทำให้มันต้นมันโตไวมันอาจจะไวกว่านี้แต่ถ้าเราต้นมันช้าเราแค่แกนเราไม่ใส่ปุ๋ยไม่บำรุงมันจะอาจจะเข้าเป็นปีที่สี่ เหมือนมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยถ้าใครไปปลูกแถวบ้านแพ้วสมุทรสาคร สองปีหรือปีกว่ามันยังออกลูกแล้วแต่ลูกต้นเดียวกันเนี่ยเอามาปลูกแถวบ้านเราเนี่ย บางคนก็สามปีสี่ปีคือมันอยู่ที่ ดินฟ้าอากาศ